พรรคพลังประชารัฐมีมติขับร้อยเอกธรรมนัสและสสรวม 21 คนออกจากพรรค การเมืองในรอบสัปดาห์นี้ก็ร้อนแรงนะคะ มีเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่น่าสนใจ จากกรณีที่พรรคพลังประชารัฐมีมติขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พร้อมกับสส 21 คนออกจากพรรคและจะต้องไปหาพรรคใหม่สังกัดให้ได้ภายใน 30 วันหลังจากนี้ค่ะ เชื่อว่าพรรคที่สสจะไปสังกัดใหม่นั้นคือพรรคเศรษฐกิจไทย นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคได้แถลงข่าวว่าปัญหาเกิดจากข้อเรียกร้องของร้อยเอกธรรมนัสและพวก หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคมองว่าจะทำให้เกิดความแตกแยกภายในพรรคเพื่อรักษาหลักการของพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคจึงมีมติให้ร้อยเอกธรรมนัสกับพวกอีก 20 คนพ้นสภาพจากสมาชิกพรรคด้วยคะแนน 63 เสียง จากคณะกรรมการบริหารพรรคกับสสที่เข้าร่วมประชุม
ให้มีมติให้เห็นชอบให้ สมาชิก 21 ท่านนะฮะ21 ท่าน ที่เป็นกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นะฮะที่มีข้อเสนอที่จะทำให้มีปัญหานั้นนะฮะ ให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค โดยได้คะแนนเสียงทั้งสิ้น เห็นด้วยนะฮะ63 เสียง
อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มว่าสสจะย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย ซึ่งคาดว่าพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐจะเป็นหัวหน้าพรรคดังกล่าว